มาดูเนื้อหาใน table หนึ่งนะครับ ว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นการ overview นะครับ ดูข้อมูลอาคารตัวอย่างนะครับ prototype พื้นที่ใช้สอยนะครับ floor area แล้วก็แนวทางปฏิบัติที่เป็นเป็นข้อกำหนดนะครับ prerequisite เป็นข้อเป็นข้อกำหนดของแนวทางการเอา outdoor air เข้ามาใช้นะครับ เป็นข้อกำหนดของ Standard สองสี่หนึ่ง นะครับ แล้วก็เป็น เป็นข้อกำหนดของไอตัว ซี ดี ซี นะครับ ที่เขากำหนด ห้า Air Change per hour แล้วก็จริงๆเขาเอาตัวเลข outdoor air ที่ต้องการไปเทียบกัน จริงๆ ตารางนี้เขาเทียบ outdoor air ที่ต้องใช้อะครับระหว่าง สาม ตัวนะ Standard หกสิบสองจุดหนึ่ง ที่เป็น Standard สำหรับ ไอ เอ คิว ปกตินะที่มันเน้นพวกมลพิษ แต่ว่ามันไม่ได้ครอบคลุมเชื้อโรค แล้วก็ถัดมาก็เป็น outdoor air ตาม Standard สองสี่หนึ่ง แล้วก็ Standard แล้วก็ outdoor air ตามคำแนะนำของ ซี ดี ซี นะครับอ๋อ guidance นี่มันขยายตรง ซี ดี ซี อย่างเดียว เอาใหม่ ก็คือเป็นข้อกำหนดนะครับ ด้าน outdoor air เนาะตาม หกสิบสองจุดหนึ่ง นะครับ ตาม สองสี่หนึ่ง นะครับ แล้วก็ตามของ ซี ดี ซี โอเค อ่ะเรามาดูกันนะครับ ตรงนี้เขาก็เป็นประเภทอาคารใช่ไหมครับ อันนี้คือแบ่งประเภทอาคารตามฐานข้อมูลอาคารของที่อเมริกาเขาแบ่งกัน เขาจะมีฐานข้อมูลพวก prototype building เนี่ยมานานแล้วแหละนะครับ สมัยก่อนก็จะเป็น Berkeley ทำอะไรเงี้ย ต่อมาก็จะเป็นพวกเป็นเขาก็ไปรวมไว้ที่ตัวกระทรวงพลังงานอะไรแบบนี้นะครับ ในที่นี้ก็จะมีสำนักงานขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะครับ เป็น retail store เป็นร้านค้าปลีกนะครับ แบบ standalone เลยก็เป็นอาคารของเขาคนเดียวกับ strip mall ก็คือที่เป็นแบบเป็นห้องแถวแล้วก็แบ่งห้องห้องห้องของแต่ละร้านอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มีโรงเรียนที่เป็นมัธยมกับประถมนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Scout เนี่ย โปรแกรม Scout ซึ่ง ซึ่งเดี๋ยวตอนที่เราไปดู figure หนึ่งอ่ะไปดูรูปที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราจะเห็นว่าผมก็เลยเดาว่าโปรแกรม Scout เนี่ย มันเป็นโปรแกรมระดับ macro อ่ะ คือดูระดับมหภาคว่ามันจะมีผลกระทบยังไง กับภาคอาคารประเภทต่างๆ ในระดับแบบภาพใหญ่ระดับประเทศอะไรเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเวลาเขาแบ่งอาคารเนี่ยอย่างออฟฟิศโอเคเขาก็แบ่งเป็น large office กับ small office แต่พอเป็นร้านค้าปุ๊บเขากรุ๊ปเป็นกรุ๊ปใหญ่เลยนะเป็น mercantile กับ service ก็เป็นร้านค้ากับบริการ แล้วก็ถ้าเป็นโรงเรียนเขาก็กรุ๊ปใหญ่เลยเป็น education นะครับ จากนั้นก็เป็นพื้นที่ใช้สอยนะครับ พื้นที่ของพื้น floor area ของอาคารก็เป็นตารางฟุตนะครับ อันนี้ถ้าจะเทียบเป็นตารางเมตรก็จับหารสิบนะแบบเร็วๆนะ อย่างอันนี้มันสี่แสนเก้ากว่าเกือบห้าแสนเนี่ยหน่วยเป็นตารางฟุต ถ้าเป็นตารางเมตรก็เหลือห้าหมื่นอย่างเงี้ยนะครับ โดยประมาณ แล้วก็ อ่าก็เนี่ยถ้าเป็น large office นี่ก็ระดับห้าแสนตารางฟุตเลย ส่วน small office ก็แค่ห้าพันตารางฟุตนะครับ stand alone กับ strip mall ก็สูสี โรงเรียนมัธยมก็ใหญ่กว่าโรงเรียนประถมอะไรเงี้ยนะครับ ในแง่พื้นที่ ความสูงก็อันนี้ก็มาตรฐานเนาะอันนี้หน่วยเป็นฟุต ถ้าจับหารด้วยสามก็จะได้เป็นเมตรนะแบบคิดเร็วๆนะครับ จริงๆ จริงๆหนึ่งเมตรมันเท่าไหร่อ่ะสามจุดสองแปดฟุตใช่ไหม แต่ว่าคิดเร็วๆก็หารสามอย่างเงี้ย อันนี้ก็สูงสามเมตร อันนี้ก็สูงสิบเมตร อันนี้ก็สูงสามเมตรอะไรเงี้ยนะครับจำนวนคนที่อยู่ก็ อันนี้ก็คงตามตามสเปคของของ prototype building แหละนะครับ อันนี้ก็อยู่กันเป็นพันเลย อันนี้อยู่หลักสิบ อันนี้อยู่หลักร้อยอะไรเงี้ยนั่นนี่อยู่หลักหกพันนี่พันกว่า ทีนี้ตัวสำคัญก็จะเป็นตรงนี้เนาะ ถ้าเป็นความต้องการ outdoor air ตาม standard หกสิบสองจุดหนึ่ง เนี่ย มันก็จะมีสองแบบเนอะแบบแรกก็ทำเป็นแบบ pre prescriptive ใช่ไหม ก็เปิดตารางเอานะโดยเฉลี่ยเฉลี่ยออฟฟิศก็ประมาณนี้ครับสิบเอ่อโซสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ด ซี เอฟ เอ็ม ต่อคน ถ้าเป็นร้านค้าก็แถวนี้นะครับสิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับ โรงเรียนก็สิบห้า สิบแปดอะไรเงี้ย อันนี้อย่าลืมว่าถ้าเปิดตารางอ่ะใน standard หกสิบสองอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู standard หกสิบสองเนี่ย มันจะมี ซี เอฟ เอ็ม ต่อคนกับ ซี เอฟ เอ็ม ต่อพื้นที่ที่เราต้องจับบวกกันใช่ไหมครับ อันเนี้ย ซี เอฟ เอ็ม ต่อคนกับ ซี เอฟ เอ็ม ต่อพื้นที่จับบวกกัน เลขมันก็เลยออกมาแบบต่างกันบ้างอะไรเงี้ย เพราะว่าจริงๆ โรงเรียนต่อคนมันอาจจะเท่ากันแหละ แต่พอเอาต่อพื้นที่มาบวกมันก็ไม่เท่ากันอะไรเงี้ยนะครับ ก็อาจจะเป็นมุมนี้ ส่วน ไอ เอ คิว เนี่ย เอ่อ มันก็คือที่บอกว่ามันจะต้องคำนวณอัตราการระบายอากาศ โดยทำสมดุลมวลของมลพิษด้วยนะครับ พอเขาทำเสร็จปุ๊บเขาค่อยกลับมาหารคนน่ะที่เขา เนี่ยที่เขา ใช้ นะครับ อ้างอิงตาม prototype นะเลขเขาก็เลยเป็น range เดี๋ยวพาไปอ่าน footnote นิดนึงก่อนนะ อย่างห้อย A เนี่ย มันคือตรงนี้นะ prototype building นะครับ อันนี้เขาก็ไปอิงกับของกระทรวงพลังงานเนาะ โด เก้าสิบจุดหนึ่ง เวอร์ชันสองพันสิบหก กับ โด เก้าสิบจุดหนึ่ง เวอร์ชันสองพันสี่ ถ้าเป็นอาคารใหม่นะครับ New Construction เขาอิงกับเวอร์ชันสองพันสิบหก ถ้าอิงกับ Retrofit Building ก็คืออาคารปรับปรุงใหม่เนี่ยก็ อิงกับเวอร์ชันสองพันสี่ ส่วนห้อย B เนี่ยก็คือ เนี่ยครับ ไอ เอ คิว Procedure ที่บอกว่าต้องทำสมดุลมวลของมลพิษใช่ไหมแล้วก็ตีออกมาว่าต้องระบายอากาศ เอาอากาศภายนอกเข้ามาเท่าไหร่ เนี่ยเขาบอกว่า ไอ้ความต้องการ outdoor air ตาม ไอ เอ คิว Procedure เนี่ย เอ่อ ก็บอกบอกเป็นช่วงครับ บอกเป็น range นะครับ เพราะว่ามันสามารถแปรเปลี่ยนได้นะครับ ขึ้นอยู่กับ ประสิทธิผลของ เอ่อวิธีการทำความสะอาด แก๊สนะครับ ไอ้มลพิษที่เป็นแก๊สเนี่ยที่เลือกใช้นะครับ ส่วน ช่องสุดท้ายเนี่ยก็จะเทียบกันระหว่าง สองสี่หนึ่ง ของ ASHRAE กับคำแนะนำของ ซี ดี ซี ที่บอกว่าเป็น ห้า Air Change per hour นะครับ อันนี้อยู่ในโหมดที่เรียกว่า ไอ อาร์ เอ็ม เอ็ม นะครับ เป็นโหมดที่ เรียกว่าเราถือว่ามีการระบาดแล้ว แล้วเราต้องการจะลดความเสี่ยงในการติดเชื้อนะครับ เราก็เลยต้องเติมอากาศภายนอกเข้ามาเยอะหน่อย อย่าง สองสี่หนึ่ง เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเลขอะมันค่อนข้างเยอะนะ เมื่อเทียบกับ เอ่ออะไรนะ prescriptive คือเปิดตาราง ยิ่งถ้าเป็น ไอ เอ คิว procedure เนี่ย ไอความต้องการอากาศภายนอกมันจะน้อยกว่าการเปิดตารางอยู่แล้วนะครับอ๋อลืมพูดไปคือ พอเราใช้การคำนวณเอาอะคำนวณสมดุล มลพิษเอาอะ ไอ้ค่าความต้องการอากาศภายนอกเนี่ยมันจะน้อยกว่าเปิดตารางอยู่แล้ว เพราะว่าการเปิดตารางนี่มันคือง่ายใช่ไหมมาถึงเปิดตารางเลยว่าจะเอาอากาศภายนอกเข้ามามากน้อยแค่ไหน ก็เขาก็ต้องคิดเผื่อมลพิษหลายตัว แต่พอเรามีมลพิษตัวที่เราสนใจโดยเฉพาะเนี่ย เราสามารถเลือกมาใช้การคำนวณ mass balance ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผลลัพธ์สุดท้ายมันจะได้ อากาศภายนอกที่ต้องใช้เนี่ยน้อยกว่า นั้นในแง่ของการแบบออกแบบอาคารเพื่อการประหยัดพลังงานหรือพวก จะไปประกวดเอารางวัลน่ะ ไปเอาพวก ฉลากอาคารเขียวอะไรแบบนี้ โดยส่วนใหญ่เขาจะมาใช้วิธีนี้กัน เพราะว่า มันจะทำให้เราเอาอากาศภายนอกเข้ามา น้อยลงแล้วมันจะประหยัดพลังงานกว่าถูกไหม เราเป็นเมืองร้อนเอาอากาศภายนอกเข้ามาเยอะเนี่ย มันก็เปลืองแอร์ใช่ไหมถ้าเป็นเมืองหนาวก็กลับกันครับคือเอาอากาศภายนอกเข้ามาเยอะเกินมันก็เปลืองฮีเตอร์อะไรเงี้ยมันก็เปลืองพลังงานทั้งคู่นะครับ กลับมาใหม่นะกลับมาตรงสองสี่หนึ่งเราจะเห็นว่ามันสูงกว่า ที่เราทำตามสองไอ้หกสิบสองจุดหนึ่งเนี่ยเยอะมาก เพราะอันนี้มันคิดเรื่องเชื้อโรคด้วยเนอะในขณะที่ตัวนี้มันไม่ได้คิด ก็ เห็นตัวเลขก็ประมาณ สามถึงสี่ เท่าอะครับนะครับ ส่วน ซี ดี ซี เนี่ยถ้าทำตาม Air Change per hour ของ ซี ดี ซี เนี่ย จะไปกันใหญ่เลยเมื่อเทียบเป็น ซี เอฟ เอ็ม ต่อคนนะครับ มันไปหลัก สิบ เท่าเลยอะนะครับ เนาะ ไอ้ตรงที่ตรงนี้ที่เราเห็นว่าเป็นแบบร้อยกว่า ซี เอฟ เอ็ม ต่อคนเนี่ยแล้วก็มันเป็นสิบเท่าของ standard หกสิบสองเนี่ยเพราะว่า อันเนี้ยคืออ่ะเดี๋ยวดูดูตรง C ที่เขาอธิบายนะ ซี เอฟ เอ็ม ต่อคนที่ดูตามเงื่อนไข ซี ดี ซี ห้า Air Change per hour เนี่ย อันเนี้ยมันแล้วแต่ว่าเรา assume นะครับ สมมุติ ปริมาตรห้องกับจำนวนคนนะคือตรงเนี้ย ปริมาตรห้อง กับจำนวนคนนะครับ เพราะฉะนั้นค่ามันก็เลยจะต่างกันนะครับถ้าเกิด ข้อสมมติฐานมันมันมันต่างกันนะครับระหว่าง อาคารประเภทต่างๆในในตารางนี้นะครับ เห็นไหมอันนี้ volume มันใหญ่เนาะพอ volume มันใหญ่ปุ๊บเนี่ย เวลาคิด air ห้า air change มันก็ยิ่ง ใหญ่เข้าไปใหญ่เลยเป็นห้าเท่า จับหารจำนวนคนเนี่ยลงมาก็เหลือร้อยกว่า แต่ว่าพอเป็น โรงเรียนเนี่ย ปริมาตรมันใหญ่ก็จริงแต่ว่าจำนวนคนมันก็มากด้วยเนาะพอจับหารกันมันก็เลยดูแบบ ไม่ได้สูง เป็นหลายๆเท่าเมื่อเทียบกับอาคารสองกลุ่มแรกไอ้ตรงออฟฟิศกับตรงร้านค้านะครับ ก็ อ่ะก็ให้ได้ได้ภาพก่อนนะได้ภาพก่อน นะได้ภาพก่อนว่า อัตอัตราความทำไมความต้องการอัตราการระบายอากาศด้วย outdoor air เนี่ย เมื่อเทียบกับมาตรฐานสามตัวนี้นะครับ หกสิบสองจุดหนึ่ง สองสี่หนึ่ง แล้วก็ของ ซี ดี ซี เนี่ย มันมากน้อยแค่ไหนนะครับ หกสิบสองจุดหนึ่ง ไม่ได้คิดถึงเชื้อโรคก็น้อย พอมาเป็น สองสี่หนึ่ง ในโหมด I R M M โหมดก็สูงกว่ากัน สามสี่ เท่า พอไปดู ซี ดี ซี ยิ่งถ้าเป็นอาคารใหญ่ปุ๊บเนี่ย โอ้โห มันไปแบบเป็น สิบ เท่าเลยนะ อันนี้เราก็ต้อง มีเลขพวกนี้ในใจไว้ไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวตอนเราอ่านพวก discussion ของ ของเนี่ยของ paper เขาอะนะครับ ก็จะได้นึกออกว่า อาคารแต่ละประเภท คำแนะนำใน standard แต่ละตัวเนี่ยอารมณ์มันประมาณไหนนะครับ